เธอชื่อยุงั้นเหรอ เธอรู้จักคนในรูปนี้ไหม
ใช่ค่ะ นี่คือ พี่ อารมณ์ไม่ดีเหรอ กินนี่สิ จะได้อารมณ์ดี
ไม่เอา พี่บอกว่าห้ามรับของจากคนแปลกหน้า
หนูชื่อยุนะ แล้วพี่ชื่ออะไรล่ะ
ฉันชื่อบอล
อืม ยินดีที่ได้รู้จักพี่บอล ทีนี้เราก็รู้จักกันแล้วนะ
อืม ฉันขอโทษนะ
ไม่เป็นไร ถ้าคราวหน้าพี่อารมณ์ไม่ดีอ่ะ ก็มาหาหนูนะ หนูจะให้พี่กินลูกอมแล้วอารมณ์ดี
อืมอืมอืม
ทำไมเหรอ
นี่บอลกินยาเถอะ
ไม่กินอารมณ์ไม่ดี
เชื่อพี่เถอะ เราต้องกินยาถึงจะหาย
ไม่กินไม่กินผมไม่กินไปหายุ ผมกินลูกอมยุแล้วอารมณ์ดี
บอล
หายุ
ฉันต้องหายูให้เจอ ใช่ เธอช่วยฉันหน่อยได้ไหมอ่ะ
ยุ ลูกอม
โอ้เยอะจังเลยอ่ะ
คราวที่แล้วฉันขอโทษนะ
ไม่เป็นไร